คุณฉ้าว แก้มซาลาเป คุณฉ้าว แก้มซาลาเปซาลาเปาซาลาปิง ลองทำตามแล้วนอนสบายเลยจ้า เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ ถูกต้องหรือไม่ประการใดคำตอบอยู่ที่ท่านอยู่แล้ว ขออนุญาตเล่าให้ฟัง มนุษย์เนี่ยมันมีทั้งผู้นำและผู้ตามนะ ถ้า leader คือผู้นำ เขารู้แจ้งรู้จริงรู้มากรู้หมด นะเขาก็ชักชวนใครก็ตามมาทำตาม เขาคนนั้นเขาได้ผล ส่วนทางคุณ ซาลาเปากันแล้วกัน ก็ลอยไปตามนี้เฮ้ย ได้ผลทันที เขาเรียกว่าเป็นความเฉลียวของคุณเองนะครับ จึงได้ประโยชน์จากสิ่งที่ลุงเป็นขออนุญาตใช้ว่า leader follower คนนั้นเขาก็ได้รับ ทั้งฝั่งคุณก็ follower แบบไม่ได้หวังผล ก็ได้รับตามนี่แหละครับคือประโยชน์ตนประโยชน์ท่านทั้งทางตรงและทางอ้อมทางตรงลุงมีอยู่แล้วลุงได้อยู่แล้ว ทางอ้อมท่านทั้งหลายนะครับคือจะได้รับสิ่งพลังงานบริสุทธิ์มี พลานุภาพขนาดนี้ มีศักยภาพขนาดนี้ไม่มีอย่างเดียวคืออิทธิพล นะพลังงานบริสุทธิ์ไม่สร้างอิทธิพล นะโอเคไหมมีแต่ เอาไปเลยแม้ว่าไม่เคยรับรองไม่ขัดขืนได้ใครได้มันเป็นปัจจตังโดยแท้หวังว่าคงจะเกิด impression ไม่มากก็น้อยไม่ค่อยก็แรงโอเคจบข่าวครับ พุ่ม